สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้นำพาทุกท่านมายังวัดสำโรงบ้านสำโรงโคเฒ่าอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุกท่านครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งวันนี้ หมอลำก็มาตั้งเวที ช้าไปนิดหนึ่งนะครับ แต่จะให้ทุกท่านดูนะครับ บรรยากาศของการ ปูเสื่อปูสาดรอชม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับเสื่อสาดตอนนี้นี่เต็มหมดแล้วนะครับ พี่น้องครับเบิ่งเอานะครับ พี่น้องครับ เสื่อสาดตอนนี้คือเต็มเบิดแล้วผู้ใดมาซานี่ บ่ได้นั่งด้านหน้าเวทีแล้วครับ พี่น้องครับเอาเบิ่งเอาเด้อครับ พี่น้องครับเต็มหรือบ่เต็มนั่นพี่น้องเบิ่งเอากันละกันนะครับ พี่น้องครับเบิ่งครับ โอ้โห สุดยอดมากครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เบิ่งเอาครับพี่น้องครับนี่ครับ โอ้ เสื่อสาดนี่เต็มเบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้เบิ่งเอาเด้อครับเต็มเบิดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยคักอีหลีพี่น้องเสื่อสาด หน้าเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งตอนนี้ตั้งเวทีบ่ทันแล้วเด้อครับพี่น้องครับ แต่ให้พี่น้องเบิ่งเสื่อเบิ่งสาดครับอลังการงานสร้างครับพี่น้องครับ แฟนคลับ บอสโจแฟนคลับอุ๋งอิงแฟนคลับทุกๆคนนั่นแหละครับพระเอกนางเอกในคณะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นนะครับแฟนคลับเพิ่นมา จับจองมองหาที่นั่งกันเต็มเบิดแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของการปูเสื่อปูสาดนั่งรอชมหมอลำครับพี่น้องครับ หมอลำคณะใหญ่คณะดัง จากจังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้องครับนั่นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องเอาเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องครับเบิ้ง ให้เบิ้งเสื่อเบิ้งสาดเต็มเบิดแล้วครับหน้าเวทีครับ ในขณะที่หมอลำเพิ่นก็ตั้งเวทียังบ่ทันแล้วครับ แต่ว่า เสื่อสาดเต็มหมดแล้วเด้อครับ เว้าตามความจริงครับเท่าที่ผมเคยไปไลฟ์สดไป รายงานบรรยากาศหน้าเวทีหมอลำมานะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะมีครั้งนี้นะครับที่เสื่อสาดหลายแห้งนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับพี่น้องครับ คืนนี้แหละครับพี่น้องคืนวันที่ 16 เมษายน 2567 นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่วัดสำโรงบ้านสำโรงโคเฒ่าตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เสื่อสาดหลายแห้งครับพุ่นครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งปีกซ้ายปีกขวา เต็มหมดแล้วครับนี่ครับ ปีกทางขวามือ เต็มหมดแล้วครับพี่น้องครับโอ้โหเบิ่งครับ
ทะเลสาบเยอะมาก
เพิ่นว่าทะเลสาบเพิ่นว่าเลยบางหันเห็นบ่ พี่น้องเบิ่งบ่แม่นทะเลสาบเลยทะเลสาบเพิ่นว่าเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นั่งอยู่ในคันแท่นาก็บ่มีบ่อึดบ่อยากพี่น้องครับพี่ โอ้ย สุดยอดแฮงครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ บรรยากาศของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทำการแสดงอยู่บ้านสำโรงโคเฒ่า ตำบลพรหมสวัสดิ์ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ เอาละครับ เก็บบรรยากาศให้เบิ่งส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ